คือมันไม่น่าเชื่อว่าเรื่องมันจะเกิดภายในวันเดียวได้ขนาดเนี้ย
ใช่
แล้วเรื่องนี้จริงๆมันเป็นภาพยนตร์มาก่อนพี่ต้อมพอมันมาทำเป็นซีรีส์แบบเนี้ยพี่ต้อมต้องมีการปรับต้องมีการเพิ่มเติมหรือปรับลดอะไรเยอะไหมสำหรับคนที่ดูแบบเวอร์ชันภาพยนตร์ไปแล้ว
ใช่ มันเพิ่มฮะแต่มันไม่ได้เพิ่มเรื่องอะเพราะเรื่องมันก็
ครับ
เรื่องมันไปได้เท่านั้น
ครับ
มันสิ่งที่มันทำก็คือว่า มันไปเพิ่ม ไอ้ตัวละครที่เราเคยมีความสมัยทำเป็นภาพยนตร์นะมันเคยมี ซีรีส์เรื่องแรกในชีวิตครับ
ครับผม
ช่วยดูกันเยอะๆด้วยครับ
ครับ
แล้วก็ อย่าเพิ่งตบมือยังไม่จบนะ
ครับผมครับผมใจเย็นนะใจเย็น
ผู้นำจิตวิญญาณต้องพูดยาวหน่อย
จัดไปเลยครับพี่ต้อม
ต้องพูดอะไรลึกๆคือ ยังไงก็ work ฮะเรื่องนี้ คือสนุกกว่าซีรีส์ทุกเรื่องที่มีมาในโลกนะ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโหอ่ะถ้าพูดขนาดนี้
ฮะ
ครับครับ
work แน่ๆ แล้วก็ใครถ้าใครดูแล้วได้ยินว่าใครดูแล้วบอกไม่ work อย่าเชื่อนะ
อ่า
work 100% นะ
ไม่โกหกเรา
ใช่ใช่ ทำงานมา25 ปี ไม่เคยมั่นใจขนาดนี้มาก่อนเลย
โอ้โห ปรบมือสิครับแต่มั่นใจขนาดนี้
กี่ปีผ่านไป
24
ไม่ได้นับอ่ะ
24 ปีแล้วค่ะ
24เหรอ24 ปี24 ปีแป๊บเดียว
เป็นซีรีส์เรื่องแรกเลยในชีวิต
ใช่ฮะ ใช่ฮะใช่ฮะ ต้องทวนคำถามเปล่า
มันรู้สึกยังไงบ้างพี่ต้อม
อาจจะต้องตอบยาวนิดนึง
อ๋อโอเค
ตอบยาวนิดนึง
มันรู้สึกยังไงบ้างที่ได้ทำซีรีส์เรื่องแรก
อ๋อเป็น ซิ
แล้วเป็นซีรีส์เรื่องนี้
คือตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะกำกับตอนแรกจะเขียนบทให้เขาเฉยๆ
อ่า
เพราะว่าคิดว่า มันจะ รีเมคหนังแต่มันไม่ใช่รีเมคอ่ะ
อ่าฮะ
แต่ตอนแรกคิดว่าเป็นรีเมคก็เลยคิดว่าจะไม่กำกับแต่จะเขียนบทให้แต่พอเขียนบทไป พอเขียนบทจนเสร็จอ่ะจนจบอ่ะก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่รีเมคนี่หว่าอันนี้มันหนังเรื่องใหม่นี่หว่าแล้วมันเอามามันก็เลยคล้ายๆเป็นความท้าทายอีกแบบนึง
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยงั้นเรากำกับดีกว่า
แสดงว่าพี่ต้องยืนยันว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่การรีเมคตลก69 จากสิ่งที่เราเคยชมเมื่อปี42
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่รีเมคแน่ๆ
อืม
มันท้าทายกว่านั้นเยอะฮะ
มันได้เล่าเรื่องราวได้ขยายความเป็นตัวละครแต่ละอันเพิ่มมากขึ้นจากตอนที่เป็นหนังอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่คืออย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าไอ้ตัวเนื้อเรื่องมันเบ่งไปกว่านี้มันไม่ได้เยอะหรอกมันได้อีกนิดหน่อยแต่ว่าสิ่งที่มัน เพิ่มเข้ามาที่มันทำให้มันไม่ใช่เป็นการรีเมคอ่ะมันก็คือ
ค่ะ
มันไม่ได้มีแต่เรื่องของตุ้มมันมีเรื่องของคนอื่น ด้วยหมายถึงว่าแต่ละคนก็อาจจะแทบ จะครองหนึ่ง episode หนึ่ง episode ไปแบบเนี้ยแต่ว่าใน episode ที่เราแยกไปเล่า คนอื่น
ค่ะ
มันก็จะมีเรื่องของตุ้มเนี้ยก็เดินเดินแทรกอยู่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวมันจะกลับมาอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น
แสดงมันจะเป็นภาคขยายของตุ้มก็ขยายฝนก็ขยาย
ใช่
ด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่แล้วก็อย่างมันก็เป็นเรื่องของการ พอบริบท สังคมมันเปลี่ยนไปมันก็จะมีบางอย่างที่
ค่ะ
เพราะเรื่องสมัยที่เป็นภาพยนตร์มันเป็นช่วงต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
ใช่ไหมมันจะบริบทสังคมมันเป็นแบบนึงแต่ตอนนี้มันเป็นเรื่องของอะไรอะโควิดเป็นเรื่องของ
ค่ะ โควิด
อะไรอย่างเงี้ยแบบมีม็อบมีอะไรอย่างเงี้ยมันบริบทมันเปลี่ยนไปมันก็ไอ้พวกนี้มันก็ถูก พูดง่ายไอ้ backdrop ของหนังอะ มันก็เปลี่ยนไป
อืม
texture ของหนังมันเปลี่ยนไป
ด้วยความที่หนังเรื่องนี้ประสบความสำเร็จมากที่เป็นเวอร์ชันหนังนะคะตอนปี 42 พี่มีความกดดันไหมคะว่าหนังเรื่องนี้จะต้องได้รับรางวัลหรือว่าต้องประสบความสำเร็จใน ที่ที่วางไว้
ไม่มีไม่มีก็ไม่คือ ไอ้หนังเรื่องนี้มันจะ ไปได้ไอ้ซีรีส์นี้มันจะไปได้รางวัลหรือมันจะถ้าเขามีรางวัลนะเราไม่เคยได้ยินว่ามีรางวัลซีรีส์แต่ว่า
ค่ะ
ถ้ามันจะเป็นหรือเสียงตอบรับของคนอะไรเงี้ยมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของข้าพเจ้า
ค่ะ
คือไม่เพราะนั้นไม่รู้จะกดดันไปทำไมคือมากดดันนักแสดงเล่นตอนถ่ายดีกว่า
อ่าพี่ต้อมมองเห็นอะไรในตัวน้องใหม่คะที่ว่าจะมาเป็นตุ้มในเวอร์ชันที่เป็นซีรีส์ได้
เป็นต้มในเวอร์ชันนี้
คือ มัน พูดง่ายว่าเขามันมี consider อยู่ 3-4 คนนะฮะ เนาะฮะแล้วก็ใช้วิธีเสี่ยงใช้วิธีเสี่ยงเซียมซีเอา
เสียงเซียมซีเหรอวาย
เสี่ยงเซียมซีเอาแล้วพอหล่นมา
ใหม่-ดาวิกา
ดาวิกาโอเค
เอา
เออ
รู้ไหมเนี่ย
อันนี้เรื่องจริงไหมเนี่ยพี่ตอง
แล้ว
เรื่องจริงไหม
ก็ไปกะว่าเดี๋ยวไปตายดาบหน้า
เฮ้ย
เออ
แต่ก่อนหน้านี้เราเคยติดตามผลงานของดาราตัวท็อป
ดาวิกา
ติดตามติดตามติดตาม
คนนี้มาอยู่
เออเออ
ติดตามฮะ ติดตามติดตามดูหลายเรื่องดู
อ่ะคุณที่ดู
ไอ พี่มาก
เออ
นะฮะ หอแต๋วแตกก็ดู
เอ้ยไม่ได้เล่นหอแต่ไม่ได้เล่น
ไม่
ไม่น่าใช่
ไม่ได้อยู่ในจักรวาลนั้นค่ะ
ไม่ ไม่ได้เล่น
ไอ้นั่นน่ะไอ้
พี่
เลยจ้าสักพักเดียวเนาะ
นั่นน่ะ ไอ้นั่นน่ะไอ้ที่มันไปหาหมออ่ะ
ห้ามตายห้ามตาย ฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์
ฟรีแลนซ์
ฟรีแลนซ์
ไม่น่าไปต่อแถวแตกได้นะคะไปหาหมอ
เออ
แสดงว่าเขาล้ออยู่นะ
เออ
มันเหมือนมันมีนะ
เหมือนมันมี
มันเหมือนเพราะมันชอบล้อ
อาจจะมี
ชอบล้อใช่ใช่ชอบล้อ
ชื่อ
ใช่ไหมอ่ะไปที่น้องใหม่บ้าง
ใหม่บ้าง
ค่ะ
เราพยายามทำทุกอย่างให้เป็นตุ้มในเวอร์ชันนี้อย่างแบบเรื่องการลดน้ำหนักเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะคือเรื่องเนี้ยมันแบบ คือมันเหมือนไม่ได้พยายามแต่มันเหมือนคล้ายๆว่ามันเป็นไปเองอะค่ะเพราะว่าแบบว่าทุกอย่างมัน intense มากเรื่องนี้สำหรับใหม่นะเรื่องที่เจออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ใหม่รู้สึกว่าใหม่ทุ่มเทมากๆค่ะแล้วใหม่ก็อยากทำออกมันมาให้ดีที่สุดแล้วใหม่อยากลบภาพใหม่-ดาวิกามากๆเลยใหม่เบื่อตัวเองหมายถึงว่าใหม่เบื่อที่แบบ
อืม อืม
จะต้องเป็นคนที่ทุกคนเห็นแล้วก็สมมติดูผลงานใหม่แล้วจะพูดว่าแบบสวยสวยอย่างเดียวอะไรเงี้ยใหม่อยากให้ ก็คือ destroy image ให้มากที่สุดอะไรเงี้ยเพื่อให้ทุกคนคิดว่านี่คือตุ้มอะค่ะ
อืม
การ
จริงๆเพื่อที่จะให้ทุกคนแบบดูเรื่องนี้แล้วอินได้แบบเต็มที่ที่สุด
อืมอย่างเรื่องการลดน้ำหนักนี่คือทางพี่ต้อมเป็นคนสั่งไหมอ๋อเราดีไซน์เอง
ไม่ค่ะไม่ คือพี่ต้อมไม่เคยบังคับไม่เคยบอกว่าจะต้องตัดผมต้องลดไม่เคยเลยค่ะไม่
เราเสนอเอง
ก็ไม่ถึงกับเสนอ
เอา
ทำมา
เรา
ทำมาแล้ว
แล้วทำมาแล้วไม่รู้ทำยังไง
ฟิล
ไม่ได้บอกให้ตัดผมเราแค่บอกว่าอยากให้ skinhead
อ๋อ
ตอนแรกที่เจอกัน
มันใช่ค่ะเขาส่งภาพมามันสั้นมากเลยค่ะ
เราอยากได้แบบ
เออ
skinhead เลย
มันติด
อ่า
ตอนแรก
hairpiece ไม่ได้
เออ
แต่นี่เขา แบบ
เขาได้แค่นี้เนาะ
ก็อาร์ต
ทำงานต่อไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
ไม่แต่พอเขาได้เป็นตุ้มในสิ่งที่เขาเสนอพี่ต้อมมาโอเคไหมครับ
โอเคไงอย่างที่บอกเมื่อกี้ไงผมไม่กำกับเขาเลยไม่กล้าเลยฮะพอมันเริ่มเดินไปปั๊บไอ้ตัวละครตัวนี้มันมีชีวิตของมันมากเลยเราก็
อืม
ไม่ไปยุ่งดีกว่า
คุณตุ้มเวอร์ชันนี้ไปไกลไหมครับตามสิ่งที่เราคิดเลย
ผมมันไม่เหมือนที่เราคิดเลยครับ ไม่เหมือนที่เราคิดเลย
แต่ก็
แล้วมัน
แต่ก็เป็นเรื่องที่ดี
คือ
เดี๋ยวเป็น
ใช่ไหมคะ
ดีฮะดีฮะ สำหรับเราดีแต่สำหรับเขาไม่ค่อยดีเพราะว่าเขา suffer มาก
อ๋
อ่ะยัง
อ๋อ
อกดดัน
ใหม่เองพอรู้ว่าต้องมาทำงานกับพี่ต้อม pressure มากแค่ไหน
โอ้โหดีใจมากดีใจมากเลยค่ะเป็นหนึ่งในแบบ อันนี้พี่ต้อมไม่น่าจะรู้เป็นหนึ่งใน ผู้กำกับคนหนึ่งในประเทศไทยที่แบบรู้สึกว่าแบบฝันไว้เลยว่าต้องร่วมงานให้ได้สักวันหนึ่งแล้วพอแบบมันเกิดขึ้นจริงๆก็คือแบบ
อืม
แล้วยิ่งเป็น บทที่แบบพี่เขาเขียนแล้วมันเป็นบทที่แบบว่า มันค่อนข้าง signature มากๆอย่างเงี้ยมันยิ่งแบบ รับเลย
ภาพ
ลีก็จะเป็นฝนเป็นเพื่อนสนิทกับตุ้มแล้วก็เราก็จะร่วมเฟรมร่วมแบบเขาเรียกว่าอะไรนะร่วมซีนกันบ่อยๆ
อืม ใช่
อืม
ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลีก็จะคอยช่วยตุ้มประมาณนั้น
ใช่ ใช่
อืม
ค่ะ
มีตอนแยกเป็นของเราด้วยใช่ไหมคะ
เขามีเนื้อเรื่อง
อ่า ก็มีเส้นเรื่องของตัวเอง
เส้นเรื่องของตัวเอง
น่าติดตาม
น่าติดตามยังไงบ้างสำหรับเส้นเรื่องของเรา
อืมก็อยากจะบอกว่าตัวแทนของฝนเนี่ยน่าจะตอบโจทย์กับผู้หญิงหลายๆคนอะไรเงี้ยในสังคมปัจจุบันซึ่งนางจะมีความแบบ ซื่อตรงต่อความรู้สึกแล้วก็จะเป็นคนที่ give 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 กับความรักทุกอย่าง
อย่างของไมค์ไมค์รับบทเป็นจิ๋มค่ะตัวละครจิ๋มก็จะเป็นเพื่อนบ้านของตุ้ม
อืม
ก็จะมีเข้าซีนกับตุ้มแล้วก็จอ
เออ
ส่วนใหญ่ทั้งสองค่ะก็ บทนี้ก็ค่อนข้าง challenge หนูมากๆเพราะว่าหนูไม่เคย ได้รับไม่เคยแสดงบทนี้เลยค่ะแล้วก็ด้วยที่มันมีฉาก ฉากที่
พูดเยอะๆไม่ใช่
เหรอพูดได้เหรอคะ
ไม่สา
ฉากที่พูดเยอะ
อ๋อ อ๋อฉากว้าวแล้วก็มีฉากที่เข้ากับจอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ค่อนข้างแบบทำลายกำแพงการแสดงหนูไปแบบก็ไม่คิดว่าตัวเองแบบวันหนึ่งจะกล้ามาเล่นแล้วหนูรู้สึกสบายใจที่แบบทำงานกับพี่ต้อมแล้วก็รู้สึกเชื่อใจมากหนูก็เลยเต็มที่กับบทนี้มากๆ
ตำรวจหนุ่มซึ่งเป็นแฟนกับจิมครับจอห์นเขาก็จะมีความทะเยอทะยานเขาอยากขึ้นมาเป็นใหญ่เป็นโตอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็พร้อมที่จะทำทุกวิถีทางซึ่งก็เดี๋ยวต้องไปรอดูว่าเขาใช้วิธีอะไรบ้างเขาอยากจะขึ้นมาเป็นใหญ่
อืม เออ อ่าต้องไปเล่นเป็นแฟนกับพริตตี้สาวสวยในของภาคนี้ <laughs> ตื่นเต้นไหมคะ
เป็นใช่ครับใช่ครับ ก็ตื่นเต้นครับใช่ครับพริตตี้เขาสวยครับ
เออเออ ว้า
ไม่แต่ก็มีโอกาสได้ไปเวิร์กช็อปก็แบบไปละลายพฤติกรรมกันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่
เออ
ก็เลย
คนเนี้ย ในฉบับ original ถ้ากลับไปดูเนี่ยจริงแล้วชื่อเจรัตดา
อ่า
แล้วจิ๋มเนี่ยเป็นชื่อฝน
ใช่ฝนต้องชื่อใช่
ทีนี้ พี่นักแสดงคนที่แกเสียไปแล้วนะแต่พี่นักแสดงที่รับบทเป็นเจเป็นเขาเนี่ยในฉบับนั้นอะ แกชื่อจิ๋ม
อ๋อ
เราก็เลยไปสับสนเราเลยไปสับสนว่าตัวละครตัวนี้มันชื่อจิ๋มตอนเขียนก็เลยเขียนว่าจิ๋มแล้วพอต้องไปเขียนบทจิ๋มชิบหาย แม่งจิ๋มไม่ถูกชื่อจิ๋มแม่งถูกจิ๋มมันจิ๋มไปแล้วนี่หว่าแล้ว
วันนี้สองชื่อก็ไม่ได้
ชิบหายแล้วไงวะอันเนี้ยต้องคิดชื่อใหม่ขึ้นมาเป็นชื่อฝน
อ๋อโถ
ใช่
เป็นจิ๋มส้มโลนมาที่เรา
จริง
คือเขามันของเขาเนี่ยมันหลายมันซับซ้อนตรงที่ว่า
ใช่เรื่องของ
ไอ้ที่เขียนไว้ในบทอะ description ของตัวละครตัวนี้ รูปร่างหน้าตานะเป็นพริตตี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้เลย ที่นึกไว้มันที่เขียนไว้อีกอย่างคือเป็นพริตตี้จริงๆเลยอะแบบผมตรงๆยาวๆผอมๆจะล้
อ่า
มอะแบบนั้นอะ แบบที่ยืนกับรถอะ อะไรอย่างเงี้ยนะ มันที่เขียนไว้เขียนเป็นอย่างนั้นแล้วก็เขาก็ cast แบบนั้นเนี่ยมาหลายคนแล้วก็มีอันเนี้ยหลุดมา ซึ่งไม่ตรงเลย
อ่า
แล้ว พอเรา ดูไปอ่ะปรากฏว่ากลายเป็นว่าเราอะชอบคนนี้สุดเราก็เลยไปแก้บทแก้ใหม่หมดให้ฟิตกับเขา
ใช่
ก็จิ๋มบอกมือเดี๋ยวดังแล้วหญิงนะคะถ่าย
นั่นมันพระแล้ว นะฮะ
นปจต
เดี๋ยวพี่